เจ็ด เรื่องจริงเกี่ยวกับสาวลาวที่คนไทยอาจไม่เคยรู้ หนึ่ง สาวลาวมักพูดจานุ่มนวลและเสียงเบาภาษาและสำเนียงของชาวลาว โดยเฉพาะผู้หญิงจะเน้นความสุภาพมาก เช่นคำว่าข้าเจ้าแปลว่าดิฉัน หรืออ้ายสำหรับเรียกผู้ชาย สอง เวลารักใครแล้วรักจริงไม่หว่านเสน่ห์มั่วสาวลาวส่วนใหญ่มองความมั่นคงในใจมากกว่าความหล่อรวยมีแนวคิดแบบรักเดียวใจเดียว สาม มักจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนทำอาหารเก่ง สาวลาวหลายคนถูกสอนให้เป็นแม่ศรีเรือน โดยเฉพาะอาหารลาว เช่นตำหมากหุ่ง ส้มตำ แกงหน่อไม้ ข้าวเหนียวร้อน สี่ ชอบความเรียบง่ายไม่หวือหวาไลฟ์สไตล์ส่วนใหญ่ไม่ติดหรูใช้ของธรรมดาได้ไม่ต้องถ่ายลงโซเชียลบ่อยแต่แฝงเสน่ห์แบบธรรมชาติ ห้า ถ้าโกรธจะไม่ตะโกนแต่จะเงียบ สาวลาวเวลาไม่พอใจจะเก็บอารมณ์ไม่แสดงออกชัดเจนแต่จะตัดเย็นเงียบหายเหมือนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หก การแต่งกายจะเน้นมิดชิดและเรียบร้อย โดยเฉพาะตามต่างจังหวัดของลาวผู้หญิงจะใส่ผ้าซิ่นหรือเสื้อแขนยาวเพราะวัฒนธรรมเน้นความสุภาพ เจ็ด สาวลาวนิยมผู้ชายไทยมาก โดยเฉพาะคนอีสานเพราะภาษาและวัฒนธรรมใกล้เคียงกันมากทำให้เข้าใจกันง่าย